วิธีการพิมพ์หนังสือราชการภายในนะคะ อันดับแรกคลิกเข้าไปที่โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกเค้าโครงหน้ากระดาษตั้งค่าระยะห่างปรับเป็น0 point ค่ะ คลิกที่ย่อหน้าปรับระยะห่างของบรรทัดเป็น1เท่าค่ะ คลิกที่ตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ปรับระยะขอบด้านบน2เซนติเมตร ด้านซ้าย3เซนติเมตร ด้านขวาและด้านล่าง2เซนติเมตรค่ะ คลิกหน้าแรกนะคะ ตั้งค่าตัวอักษรเป็น TH สารบัญ PSK ค่ะ ขนาดตัวอักษร 16 คลิกที่แทรกรูปภาพนะคะ เพื่อที่จะแทรกครุฑค่ะ ครุฑของหนังสือราชการภายในนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรค่ะ อยู่ห่างจากขอบด้านบน 1.5 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นพิมพ์บันทึกข้อความค่ะ ตั้งค่าอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ ขนาดตัวอักษรของบันทึกข้อความนะคะ 29 ตัวหนาค่ะ จากนั้นเคาะ Enter 1 Enter นะคะ พิมพ์ส่วนราชการค่ะ ขนาดตัวอักษร 20 หนาค่ะ จากนั้นพิมพ์ชื่อส่วนราชการนะคะ ขนาดตัวอักษร 16 ขนาดปกติค่ะ เสร็จแล้วเคาะ1 Enter นะคะ พิมพ์ที่ค่ะ ขนาดตัวอักษร 20 หนา เสร็จแล้วพิมพ์เลขที่ออกหนังสือนะคะ ขนาดตัวอักษรปกติ 16 ค่ะ ต่อมาเป็นการพิมพ์วันที่นะคะ พิมพ์วันที่ค่ะ ขนาดตัวอักษร 20 หนานะคะ จะอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ พิมพ์วันที่ แล้วก็เดือนพุทธศักราชที่ออกหนังสือนะคะ ขนาดตัวอักษร 16 ปกติค่ะ ตัวเลขตัวแรกของวันที่นะคะ จะอยู่ตรงเลข 8 พอดีค่ะ ต่อมาบรรทัดต่อมานะคะ พิมพ์เรื่องขนาดตัวอักษร 20 หนาค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเรื่องนะคะ ขนาดตัวอักษร 16 ปกติค่ะ Enter ต่อมานะคะ พิมพ์เรียนค่ะ ขนาดตัวอักษร 16 ปกติค่ะ ขอเว้นวรรค2ครั้งนะคะ พิมพ์บุคคลหรือว่าตำแหน่ง ของคนที่เราจะส่งหนังสือไปถึงนะคะ Enter ต่อมานะคะ เป็นการพิมพ์ข้อความค่ะ ข้อความนะคะจะย่อหน้า อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร ของบรรทัดแรกนะคะ บรรทัด ต่อมาจะพิมพ์ ติดชิดระยะขอบกั้นหน้าค่ะ
ความจริงในใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกเธอคำไม่กี่คำย้ำอยู่ในใจรักเธอเสมอคนคนนี้พูดไม่ค่อยเก่งอยากจะขอบอกผ่านเพลงถ้าปล่อยให้เธอเดินผ่านกลัวฟื้นเพ้อเมื่อเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญมาเพียงใดเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญขนาดไหน ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ภายในใจฉัน เธอนั้นคือปลายทางที่ฉันพร้อมเดินทางไกลเธอนั้นทำให้ใครมอบเพลงนี้มาให้กันเมื่อไรที่เธอได้ฟังโปรดรู้ฉันรักเธอ
อธิษฐานวอนขอดาวโปรดส่งใครมารักฉันทีหรือตัวที่ฉันเหงาจะมีไหมใครสักคนแนวนี้คิดถึงแค่เธอเท่านั้นเธอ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 คือความฝันคือที่ดาวเต็มฟ้าอยากจะมีเธอมองดาวคู่กัน
เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญมาเพียงใดเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญขนาดไหนฉันอยากให้เธอเข้าใจ ภายในใจฉัน เธอนั้นคือปลายทางที่ฉันพร้อมเดินทางไกลเธอนั้นทำให้ใครมอบเพลงนี้มาให้กันเมื่อไรที่เธอได้ฟังโปรดรู้ฉันรักเธอ
คืนเหงาฉันไม่เหงาคิดถึงเธอก็พอหายเหงาไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอคนในฝันเธอคือใครลองถามใจก่อนอักษรศาสตร์แทนคำนั้นบอกฉันให้หยุดซ่อนอาจยังไม่สายขอบอกก่อนตายโปรดเถอะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญมาเพียงใดเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญขนาดไหน ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ภายในใจฉัน เธอนั้นคือปลายทางที่ฉันพร้อมเดินทางไกล เธอนั้นทำให้ใครมอบเพลงนี้มาให้กัน เมื่อไรที่เธอได้ฟังโปรดรู้ฉันรักเธอ เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญมาเพียงใด เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญขนาดไหน ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ภายในใจฉัน เธอนั้นคือปลายทางที่ฉันพร้อมเดินทางไกล เธอนั้นทำให้ใครร้อยเพลงรักมาให้กัน เมื่อไรที่เธอได้ฟังโปรดรู้ฉันรัก
เธอรักรักเรารักเธอรักเธอรักเธอที่สุดรักคุณเขาแล้วรักคุณเขาอีกแล้ว รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ยมันไม่เหมือน
ค่ะ ถ้าพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะเป็นการพิมพ์ชื่อของบุคคลที่ออกหนังสือนะคะ เคาะ enter 2ถึง3ถึง4 enter นะคะ ชื่อจะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ หรือว่าเราตั้งแท็บไว้ด้านบนนะคะ อยู่ตรงที่เลข 8 แล้วก็กดแท็บพิมพ์ชื่อ เคาะเว้นวรรค2เคาะพิมพ์นามสกุลค่ะ Enter ต่อมานะคะ เป็นการพิมพ์ตำแหน่ง ตำแหน่งนะคะจะอยู่วางศูนย์กับชื่อค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วปรับให้อยู่วางศูนย์กับชื่อนะคะ ต่อมานะคะเป็นการปรับ point ค่ะ เราจะปรับคุดให้อยู่ห่างจากขอบกระดาษ 1.5 นะคะ ต่อมานะคะเป็นการปรับ point ตรงเรียนระยะห่างก่อน 6 point ค่ะ แล้วก็ข้อความย่อหน้าบรรทัดแรกนะคะ ระยะห่าง 6 point ค่ะ แล้วข้อความสรุปนะคะ จากนั้นบันทึกค่ะ